ทุกท่านอดใจอีกนิดเดียวพรุ่งนี้เราก็จะมีที่นั่งกินข้าวนะทุกท่าน แคร่ตัวนี้นะฮะผมทำความใหญ่นะทุกท่านอยู่ที่ ใหญ่ยาวเนาะ2 เมตรคูณ150นะทุกท่านมันอาจจะดูใหญ่ไปนะเห็น FC หลายท่านคอมเมนต์มาบอกว่าใหญ่ไปสังเกตดูว่าวางไว้หน้าบ้านเนี่ยมันจะเต็มเลยเพราะว่าตอนแรกลุงเลื่อนผมเนี่ยเสนอลุงเลื่อนบอกว่าแคร่ตัวเนี้ย ลุงเลื่อนจะวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม ลุงเลื่อนบอกว่า ไม่จะไปวางไว้ตรงนี้ จะวางไว้ตรงนี้เอาไว้นั่งทำกับข้าวนั่งเล่นนั่งอะไร ส่วนหน้าบ้านเนี่ยลุงเลื่อนอยากให้โล่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตามวัตถุประสงค์ของคนอยู่แล้วกันนะทุกท่านผมก็เลยจัดให้เลย เผื่อมีแขกมีอะไรมาจะได้นั่งกันหลายคน นะครับทำใหญ่เข้าไว้นะซึ่ง ถ้าลดอีกสักหน่อยนะถ้าลดลงไปอีกประมาณสัก10-15 เซนเนี่ยผมว่ามันจะสวยพอดีเลย นะทำขนาด2 เมตรคูณสัก130หรือไม่ก็140โดยประมาณเนี่ยมันจะพอดีสวย นะครับ นี่ก็ยังว่าแหละมันดูเหมือนจะใหญ่ไปด้วยนะ <laughs> เอาไม่เป็นไรนั่งกินข้าวหลายคนได้นะทุกท่าน นั่งกินข้าวหลายคนได้อันนี้ยังไม่ได้พลิกลงนะทุกท่านอันนี้ใส่ขาใส่อะไรแล้ว นะครับก็เดี๋ยวพลิก กลับคืนนะก็จะโอเคเลยเรื่องไปใส่ ไปไหน มากินข้าวอ่ะมันมีช้อนอยู่ไหน เดี๋ยวพาลุงเลื่อนกินข้าวกันพักก่อน เบื้องต้นนะฮะก็ แคร่ของเรานะฮะ ดูฝั่งนี้อาจจะไม่สวยไม้อาจจะไม่เท่ากันเราพลิกข้างอีกข้างนึงเนี่ยมันจะสวยผมก็ทำการตัดเหลี่ยมตัดมุมอะไรต่างๆนะฮะ ไม้ค้ำยันเนี่ยผมทำค้ำยันขึ้นมาฝั่งเดียวนะ ค้ำไม่ให้มันล้มไปตรงกลางส่วนมาตรงนี้เนี่ยมันแข็งแล้ว เพราะผมใส่ตะปูเยอะแล้วนะใส่ตะปูทั้งตรงนี้3 เล่มแล้วก็ตรงนี้อีก2 เล่มรวมเป็น5 เล่ม นะครับ ใส่ตะปูเยอะแล้วนะว่านั้นมันไม่หักแน่นอน ผมก็เลยทำค้ำยันแค่ไม่ให้มันล้มไปตรงกลางผมขยับดูแล้วว่าตรงไหนมันอ่อน นะผมก็เลยค้ำยันตรงกลางอย่างเดียว นะครับ พอเราใส่ไม้แป้นมาอะไรมันก็จะแข็งไปอีกนะทุกท่าน เราก็จะทานข้าวทานปลานะทุกท่าน ลุงเลื่อนแกก็ ไม่มีเงินซื้อข้าวกินแล้ว อันนี้ซื้อข้าวเลี้ยงลุงเลื่อนก่อน มันมีเงินเก่าอยู่ประมาณสัก 30-40 บาทนี่แหละ นะครับประมาณนี้แหละประมาณ30 กว่าบาทนี่แหละเงิน ข้าวนะ หมดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ต่อไปก็มีอะไรก็แบ่งกับลุงเลื่อนกินไปเดี๋ยวผมหา อาหารตามธรรมชาติมากินด้วยกัน นะเดี๋ยวก็จะไปทานข้าวทานปลาก่อน นะกินข้าวนะพี่น้องเอ้ย ยืมพัดลมของลุงเลื่อนนะ ใช้งานก่อน กินข้าว ฮะลุงเลื่อนนั่งกินอยู่นี่ก็ได้
ครับผม
เดี๋ยวดูก่อนว่าอันไหนของลุงเลื่อน อ๋อนี่ของลุงเลื่อนเอา
ครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ยยา
ยายา
นี่เห็นนั่งกินเซนีรถลุงเลื่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมก็จะนั่งกินตรงนี้นะท่าน เดี๋ยวอดใจอีกนิดนึงก็จะได้มีแคร่นั่งกินข้าวแล้ว สบายแล้ววันนี้ บ่ต้องลำบากแล้วพี่น้องเอ้ย เวลากินข้าวก็หามองกินยาก มีแค่มีอะไรก็สบายเลยเนาะ นั่งกินข้าวแบบชิวๆเลยแหละ โอ้ข้าวจนว่าเย็นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่งจะหิวนะทุกท่าน
ถ้าเกิดอายข้าไปเกี่ยวฮะ
ก็เชื่อว่า
อะไรฮะทรงหายฮะ อะไรขี้ล่ะ
ส่งนานแล้วแหละค่อยไม่กินมันไม่หิว
หิว เชื่อว่านะ
อร่อยหรือเปล่าลุงเลื่อน
ขี้ไปกิน
ยังไม่ทันกิน
ส้มตำกับพระเจ้า แกงเห็ด
พอได้อยู่บ่
อร่อยอยู่
ผัดผัดทอดทอดเจอละลุงใหญ่เอ้ยมาห้าง
มาเด้อพี่น้องกินข้าว คะน้าหมูกรอบส่วนลุงเลื่อนก็เหมือนเดิม ข้าวไข่เจียว